สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ที่ติดตามกระเบิงเกาส้มทางซองป้าเม้าเด้อทักทาย เอฟ ซี อยู่ทุกหมองทุกบอนเด้อยามสวยๆ สวยเลยได้ <laughs> ขึ้นมาตะวัด สิเตรียมอาหารอีกไปแหวะเอาปลาทูอยู่หานเสาแพง ได้มาแล้วนะคะปลาทูสองถุง เป็นน้องชายใจดีทางอุดรเด้อน้องเกฟทางจังหวัดอุดรเพิ่นซื้อปลาทูให้แต่มื้อก่อนป้าเม้าหาก็สิไปเอามา ปลาทูนี่ก็สิเอามาเตรียมทำอาหาร ป้าเม้าว่าสิปิ้ง มักใส่ตะไคร้หอมๆปิ้ง กินกับซุปหน่อไม้ สิเอาลงวัด ตอนเพลเนาะเฮ็ดอาหารลงวัดตอนเพล แล้วก็ <laughs> เลี้ยงแต่อัน คนฮอดสัตว์ แบ่งให้แมวนำ ตั้งแต่แมวขึ้นไปหา เจ้าของแล้วก็ฮอดพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่วัดว่าอารามพุ่นละน้องเก็บเอ้ยยาวเลย เฮ็ดบุญเนาะ <laughs> กำลังเตรียมอยู่แล้วก็มีอาหารมื้อนี้มีทั้งเสาเอิงแหน่ป้าเม้าซื้อกิโลไว้ ทั้งกินแหน่ทานนำสารพัดสารเพ แล้วก็สิเอาไปซื้อ มื้อก่อนก็เอาซื้อกับข้าว ซื้ออาหารไป วัด บ้านศรีวิไล เนาะก็ทางสาวเอิง ป้าเม้าก็เอาซื้อกับข้าวสองร้อยบาท เหลืออยู่สี่ร้อยบาทเงินสาวเอิงเนาะแล้วก็ป้าเม้าสิเอา มาแบ่งซื้ออาหาร ซื้อจิโร่ ซื้อแหน่ทานน้ำเอาลงวัดน้ำหนนะเนาะทำบุญหนนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีของน้องเก็บมือนี่สิเฮ็ดเป็นผ้าขาวเด้ผ้าขาวสามัคคี อ่าคนเฮ็ดคนทำได้บุญครึ่งหนึ่งคนซื้อได้บุญครึ่งหนึ่ง <laughs> ปันกันคนละครึ่ง เออปันกันคนละครึ่งนะคะ เอ้ย สิไปเตรียมซะก่อนเนาะพอปลาปลามันก็แข็งๆอยู่ป้าเม้าสิไปแช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็สิไปกินข้าว กินข้าวแล้วก็จังสิมาเตรียมเนาะอากมาตะวัด โอ้ยอวยพรให้น้องเก็บก่อน น้องเก็บเอ้ยโอ้ยลืมลืมลืมผักแห้ง อ่ะ ผักอยากไปเซ ขอขอบอกขอบใจขอบคุณขอบคุณเด้อน้องเก็บเด้อ ขออวยพรให้มีสุขภาพแข็งแรง อาชีพการงานก็ขอให้รุ่งเรืองเฮงเฮงปังปังร่ำรวยเงินคำเด้อสุขสมหวังทุกประการเด้อ มีคนหักก็ขอให้ได้ดังใจเด้อ ขอบขอบใจหลายๆบุญหักษาเด้อน้องเก็บเด้อทั้งจังหวัดอุดรทั้งฝั่งไทยล่ะ ซุปหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้ก็ใส่ยะนางเขียวทุ่มอยู่ นุ่มนวลนุ่มนวล หอมหอม โอ้ยป้าเม้าคนบ่ถนัด คนบ่ถนัดกันนี่ ก็สิเฮ็ดแห้งบ่แห้งเด้อเฮ็ดน้ำอุจุอุจุ ให้มันเย็นจังใส่หอม หอมจังบ่ตาย ปรุงรสเรียบร้อยใส่งาเด้อพี่น้องเด้อ ซุปหน่อไม้แบบลาวๆใส่งา ใส่ข้าวคั่วหน่อยหนึ่งเพิ่มความหอม ใส่งาสีลายๆให้มันมัน รสชาตินี่ป้าเม้าซิมล่ะ ผู้ใดมักกินกินหอมแบบใดก็ใส่ได้ใส่ขิงก็ได้ อันนี้ป้าเม้าใส่ผักแป้นกับใบสังใบกระสังนะนะ ใบกระสังบ้านเฮาหนนะแถวป่าแถวดงหนนะ มันจะหอมอิ่งเข้ากัน วันนี้มาเบิ่งเมนูที่สอง เมนูปิ้งปลา นี่ ปิ้งปลาเหลืองแอมแต้ม ใส่ได้แล้วเนาะ ให้มันเย็นสักก่อน เดี๋ยวสิแกะใส่จาน
เอาว่าเบิดแนว
ของกินกับเรือเฟือ
ขาวจ้ะ
ถวายพระเหียบห้อยพี่น้องบ่ได้เก็บภาพซ้ำ
สบายดีสบายดี
<laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ
แต่ตัวใด
พระเจ็ดองค์
ไปสงสารเนาะ ตัวนี้ตัวนี้ แล้ว
ร้อยร้อย เฮ้อ
อืมไปส่งฝาหอกิโลก็ค่ะ ตัวนี้เอียงเกี่ยว ต้องขอนะบ่มีกบ แม้แต่ปลาแดกยังได้ใส่ใส่เป็นปลากับเป็นนัวก็ได้ อืม หมูปูหมูปลาก็ใส่ จะไปเก็บมา จะไปจกมาเก็บมาใส่ อิ่มแล้ว สบายดีพี่น้องก็สบายดี บายนี้จะได้ยกมือยาก
กินข้าวกินข้าวเที่ยง ขออนุโมทนาบุญนำเด้อสาวเอิงน้องเกฟมีส่วนร่วมกับอาหารการกินถวาย พระวันนี้เจ็ดองค์พี่น้องเจ็ดองค์แต่เพิ่น กลับเมื่อแล้วเนาะ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อกลับมาเรือนฮอดซานขึ้นมาแต่วัด วาอาราม <laughs> มื้อนี้ทำบุญตั้งแต่ตอนเช้า ฮอดยันเพลเด้อเนาะ แล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าขอโทษขออภัยหลายๆบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศตอนพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่น มานั่งเนาะหลังจากแล้วมานั่งแล้วก็ ให้ศีลให้พร เพิ่นให้พรเนาะ ป้าเม้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เอ้ยพระมามื้อนี้ก็เจ็ดองค์ เพิ่นมาโอปโปอยู่วัดบ้านเฮาเจ็ดองค์ แล้วเป็นที่เรียบร้อยขึ้นมาล่ะ ขึ้นมาแล้วก็สิหาหยิบผ้าได้บัดนี้นั่งพักผ่อนจักหน่อยล่ะ อากาศก็ร้อนร้อนนี่คือฝนสิตกของบ่ตก เออเบิดคักได้ เบิดคักปะหยัง เออ สำเร็จไปด้วยดีอนุโมทนานำเบิดสุขุสุคนเด้อ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมอนุโมทนานำเสาเอิง เนาะเงินเสาเอิงกะยังเหลืออยู่สองร้อยป้าเม้าเอาซื้อกับข้าวแหน่เครื่องดื่มแหน่มื้อนี้เนาะ ถวาย พระแหน่ แล้วก็ อาหารการกินก็ถวายพระแหน่แล้วก็พี่น้องปองปายชาวบ้านแหน่กินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญเช่นเดียวกัน ให้คนกิน ให้พี่น้องปองปายกินก็เป็นบุญคือกันเนาะ ขอให้บุญหักษาบุญคำนำสู่เด้อทั้งน้องเก็บแล้วก็ สาวเอิง รวมๆกันเนาะ ปลาทูก็ยังเห็ดบ่เบิดดอกยังเก็บไว้อยู่เก็บไว้กินนำ กินแหน่ ทานแหน่ สารพัดแต่เนาะ <laughs> บ่ทันออกไปเบิ่งหน้าเขาเลย ฟังเบิ่งเนาะ บางเถื่อกับมืออื่นสิออก สิออกไป มื้อนี้ก็ลบขึ้นลบลงก็สิเมื่อยล่ะ แล้วก็สิหยิบ ผ้า สิหยิบสินก่อนเนาะ บ่สินก็สิเสือนี่แหละเนาะตอนนี้บ่ายล่ะ เอ้ยไปหาเปลี่ยนเสื้อผ้าซะก่อน ก็ขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณเนาะทั้ง เอฟ ซี เพิ่นอ่ะเว้ายาวหน่อยจักหน่อย ทั้ง เอฟ ซี เพิ่นเม่นมาเออศาลานี่ แล้วไวเพิ่นว่า ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อแล้วไวก็ย้อนว่ามีศรัทธา มีผู้ใจบุญสุนทานเนาะร่วมโมทนามาร่วมสร้าง ร่วมสร้างนำชาวบ้านน้ำมงเฮานี่แหละเนาะก็เลยแล้วไวแน่ ก็บ่ทันนั่น แล้วไวหักบ่ทันอันสมบูรณ์ดอกยังยังแต่งแอวอยู่ แล้วก็รูปก็บ่ทันเก็บรายละเอียดปานใด แต่เบิ่งคร่าวๆก็ว่าแล้วหั้นแหละเนาะแต่ว่าเบิ่งรายละเอียดมันก็บ่ทันแล้ว เอารูปภาพ แต่งเสาเนาะก็เป็นของอ้าย แม็ก อ้ายแม็กทิวทาง ยู เอส เอ เพิ่นก็ซอยตั้งแต่เริ่มต้นแต่เห็นชาวบ้านเฮาหิวปูนพุ่นแหละผสมปูนพวกเพิ่นก็ซื้อ เครื่องโม่ปูนถวายวัดเนาะวัดบรรณโมงเฮา ก็เป็นส่วนร่วมในวัดวาอาราม ทางเบากัปตันเนาะแต่ก่อนนะเบากัปตันเล่น YouTube อยู่ ทางเบากัปตันแล้วก็พร้อมทางเฒ่าแก่พ่อบ้านนั่นแหละซื้อ ซื้อเครื่องโม่ตั้งแต่เริ่มต้นพู้นเว้าเรื่องอัน บุญเนาะมันก็โยงไปหากัน <laughs> โยงกันเบิด แล้วก็มีหลายหลายท่านเนาะทั้งเมืองนอกแล้วก็ทั้งฝั่งไทย ทั้งพี่น้องบ้านเฮามาทั้ง มาหลายสายเนาะพี่น้องเนาะโฮมกัน ก็ถือว่าไว สามปีนี่เนาะ สามปีนี่ ก็คือสิสำเร็จเบิดบ่ มีแต่ตบแต่งแอวหัน แล้วก็ยังประตูยังประตูเหล็กพี่น้องเนาะหมาก็ยังขึ้นยัง ป้วนเปี้ยนอยู่เพราะมันบ่มีประตู ของทุกอย่างมันก็ต้องใส่งบใส่เงินเนาะถ้ามีศรัทธา ถ้ามีศรัทธามาสร้างหั้นนะ มันก็ แล้วไปเห็นผลไปใส่ประโยชน์ไปเนาะก็คือไอ้แม็กทิวเพิ่นมีศรัทธาแหละตกแต่งเสาเพิ่นเมาเบิดเลย มันก็เลยแบบแล้วไวหั้นนะ เป็นเงินก็เกือบสองแสนผู้เด้ คือจังว่าหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันประมาณนี้บ่ ประมาณก็คันผิดพลาดก็ขออภัยเนาะ แต่ว่าประมาณนี่แหละ ปลายมันประเมาบ่จือมันได้ประเมาจือแต่แสนแปดนั่นแน่นอน <laughs> มาทางเสาแพง ไอเม็กทิว แล้วก็ทั้งดอกไฟเนี่ยก็เสาอันแม่น้องอาเต้ ซื้อถวายหลายคนพี่น้องหลายคนเนาะ มาหลายบ่อนหลายที่ ศรัทธากะก็เลย ผ่านไปแล้วไว้หั้นนะก็สาธุโมทนาบุญบุญรักษาเบิดสุคน แล้วก็มีทั้งประตูหั่นแหละมื้อน่ะเสาหลังว่าเอื้อยเอ้ยประตูเฮ็ดแนวใดสิได้รู้จักแล้วว่ะ มันคำกำแก้วเนาะเพิ่น คันบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญผู้เด้อว่ะ เออคันมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสั่งบ่ยากดอกเพิ่นมีศรัทธาฝากเงินมา ให้เสื่อมประตูเหล็กใส่มันก็บ่ยากดอกว่ามันก็กันหมาได้อยู่ดอก อันนี้มันก็ บ่มีเนาะหมามันยังขึ้นยาง <laughs> สาม สามป่องประตูก็ประตูใหญ่แล้วก็ประตูข้าง สองด้าน กับบ้านเฮาบ่ทันได้ เอาคลิปนี้ยาวเลยพี่น้องป้าเมาจะขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สบายดีสบายดี